เอาละครับ เรามาดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ มีไก่ตัวเมียตัวหนึ่งกระตากนะครับ ไก่ผู้ก็ตามมามาเต็มเลยฮะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้โห โอ้เสน่ห์แรงครับตัวนี้ ไก่ผู้ตามสี่ห้าตัวนะครับ มานี่แล้วครับ ผมนึกว่าวิ่งตามอะไรกัน นี่ครับ วิ่งตามตัวนี้ฮะ ครับไก่ผู้ตัวตัวที่มันเป็นหนุ่มมันก็มีห้าตัวนะครับ รวมกับมั่งมีนะครับ ตัวพ่อ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับนึกว่าเป็นอะไรกันนะครับ ตัวเมียกระตากขึ้นมานี่ตัวผู้ห้าตัวนี่วิ่งเข้าไปในเล้าแล้ว เรารู้ไปทำอะไรกัน แล้วก็ วิ่งตามกันออกมานะครับผม เอาละครับ คลิปไก่แจ้น่ารักน่ารักก็ มีเพียงแค่นี้นะครับผมก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวบู้นะครับผมกับครอบครัวไก่แจ้ครับ สวัสดีครับ